เฮือนบุญรอด
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับครับ
ลาวผ้าตั้งพี่
เบิ่งพี่น้อง
โอ้ย ได้เก็บไปซักใหม่
เบิ่งสภาพ หลังจากที่ลมหัวกุดเข้ามานะครับ
ไอ้บุญรอดจะกัดขา มันกัดขา
หลังจากที่ลมหัวกุดเข้ามาเรียบร้อยเลย ย่อเฮือนบุญรอดมา อ่ะ ยกขึ้น
อันนี้ว่างไว้เสื้อมาเล็กนี่
เฮือนบุญรอด
แม่นบ่
โอ้ย สายไฟ
เก้า
โอ้ย เฮือนบุญรอดก็เอาบ่ไหวบ่อยู่
ไปเหียเบิด
มาหมุนอุ้ยปุ้ย ดีนะบุญรอดมันออกไปอยู่ข้างนอก
ออกไปได้แล้ว
มาพี่บุญรอด บุญรอด มานี่ เละเลยพี่น้อง ลมหัวกุดเข้าทีเดียว เบิ่งกองเขา <laughs> กองเขาได้ไปอยู่ใต้ท้องรถ เอ๊ะ ลมหัวกุดใหญ่มา เหมือนกันกับแบบว่าหลังจากที่เลขออกนะพี่น้อง คนถืกเลขหลายครับงวดนี้ จากฐานพระพุทธรูป ฐานพระพุทธรูปองค์นี้ครับ นี่ นี่ ฐานพระพุทธรูปองค์นี้เลยนี่ เป็นเลขไอ้ 1848 นะครับ 1848 นะพี่น้อง
มันเปิดประตูไม่ได้ มันลมมันแรง
บ่าวโทนก็ซื้อได้ครับ แต่ว่าซื้อแต่ 4884 คนนี้ยังสิบ่มีหมานมีกะอิหยังนำเขาพอเม็ด เขาอุตส่าห์เอาพระพุทธรูปมาวางไว้ให้ แต่ก็บ่ทันได้แกะออกจากลังนะครับ แต่ว่าเห็นเพิ่นโพสต์ในกลุ่มในเฟซในอันนี้กันนะครับ
ไอ้อันนี้นะไปหามราวผ้า เสื้อผ้ากองในขี้ตม
บ่าวโทนน่ะซื้อ 34 เลขหลังพระน่ะ 34 กับใต้ฐานน่ะ 1848 ก็เลยเอาแต่ 4884 บ่เอา 184 148 นะครับ
แห้งขึ้นแล้วไม่ได้
แหม มาสามโตเลย พอแต่เลขออกปุ๊บลมใหญ่มากครับ
เสื้อผ้ามันซักตั้งแต่
มีผู้ใดหมานนำอีหล่าบ่น้อ อีหล่าก็บอกอยู่ว่า พุงพ่อมี 18 ชั้นพุ้นนะ เพิ่นออกในคลิปหยอกพ่อนะครับ พุงพ่อน่ะมี 18 ชั้นพุ้นนะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่อยากเชื่อครับ งวดที่แล้วก็ตามไอ้เลขหลวงปู่หมุนนะครับ อายุหลวงปู่ 109 นะครับพี่น้อง 109 นะครับ งวดที่แล้วก็ 0990 งวดนี้บ่ได้ตามครับ ก็มางวดนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเฮายังบ่มีโชคนะครับ ผู้ใดมีโชคก็ ดีใจนำเด้อพี่น้อง ผู้ใดโชคมีโชคหมานกะ ครับพี่น้องกะ ฝันเห็นแม่ใหญ่นะครับ ฝันเห็นแม่ใหญ่ ก็เลยซื้อเลขที่เพิ่นเสียน่ะ อายุเพิ่น 82 ก็เลยซื้อ 82 แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิอยู่ฮอด 85 ก็เลยซื้อ 85 แล้วบัดนี้ พ.ศ. เกิดเพิ่น 2486 ก็เลยเอา 2486 <laughs> โอ้ยเนาะ จั่งใดจั่งไปแวะออกข้างออกแข้งแนวนั้น 8118 มันอั้นพี่น้อง ก็เลยบ่ได้สนใจบ่ได้คิดนะ เลขใต้ฐานพระผมก็เอาแต่สองตัวท้ายนะครับ กับเลขหลัง 3443 นั่นแหละครับพี่น้องที่ซื้อ บ่หมานครับ ถือว่าพลาดครับ พลาด พลาด
ให้พลาด เก้าอี้อยู่พุ่นกระเด็นมาพี่ ลอยลวงลวง
พลาดแล้วพลาดเลยครับ
ก็นี่มันกระเด็นพุ่นอยู่พุ่น เมื่อกี้มันกระเด็นทั่วที่
แต่ว่าคนถืกเลขใต้ฐานพระหลายนะครับพี่น้อง
481
1848
ก็เลขใต้ฐานพระ
1848 เขาตัดซื้อกัน เขาถืกสามโตกัน
แต่เห็นเขาโทรมาถาม เห็นหน่อยๆ บอกอยู่ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
โทนก็ซื้อตั้งแต่ 4884 แล้วก็ไปซื้อ พ.ศ. เกิดยายแพง 486 มันออก 481 <laughs> ก็เลยบ่ถืก
สิเซาซื้อเลขมันสิบาท ซื้อก็บ่เสียเงิน บ่เห็นบ่อยู่ซื่อๆ ถ้าบ่ผีบ้ามาเอาโตมาให้ โอ้ย มันบ่ได้สมุนไพร
คนถืกหลาย เพราะว่ามื้อนั้นอุ๋งอิ๋งก็ว่า พุงพ่อ 18 ชั้น เพิ่นว่า เอฟซีก็เอามาโพสต์ในกลุ่มบ้านฮักอยู่เด้ ก่อนเลขออกชั่วโมงหนึ่ง อย่าลืมนะ 1881 น้องพูดอยู่เพิ่นว่า <laughs> จับแม่นก็สิจับแม่นโพด คนจับเลขก็เด่น หมานคัก คนหมานนี่จับจั่งใดก็ถืกเด้
ใครไม่ได้ดูเลย ดูแค่ว่าบุญรอดวิ่งมา ว่าบุญรอดมันวิ่งมา
บ่ บุญรอดน่ะ บุญรอดน่ะออกมาแต่ด้นแล้วได ออกมาแต่ด้นแล้ว มานอนอยู่ใต้ท้องรถน่ะ
เหรอ
บัดนี้พอแต่ลมมา มันแล่นจากใต้ท้องรถมาพี้
อ๋อ แสดงว่ามันหลุดมานาน
หลุดมานานแล้ว
หน้าต่างตรงไหนเปิดได้ลมอะ เพราะหน้าต่างมันแกทำล็อกข้างนอก เข้าใจไหม ทีนี้มันปึ๊บไปไหนได้ เข้าใจไหม
อยู่หน้าบักอ้วนไปรู้
แต่ว่าลมมาก คิดว่า โอ้ย
มันแล่นแล่นแล่นมานี่ มันลวงไปนี่
ย่านแต่มันอุ้มเถียงนี่แล้วไป
ไปหน้าบักอ้วน
เถียงอยากเขาเชื่อ
มัน ถ้ามันเข้าหม่องหั้นเต็มๆ ก็อุ้ม แต่มันมาหลอดมาส่องนี่
ไอ้หมูมันวิ่งไปวิ่งมา ฉันคว้ามัน เข้าใจไหม แล้วมือฉันดัน ขาฉันดัน คือเอามันหนัก แล้วลมมันก็ตี มันออกไม่ได้ จนสุดท้ายก็คืออุ้มกับกอดไอ้หมูแล้วก็
แต่ถ้ามันเข้า
ครับพี่น้อง กะผู้ใดโชคหมานนะครับ
ไม่ มันจะหมุนไป
กะยินดีนำเนาะครับเนาะ ผู้ใดบ่มีโชคงวดนี้ก็เอาใหม่เนาะครับ ถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับ
ปล่อยมันได้ไง
สำหรับครอบครัวอีหล่าน้อยนะครับ ที่เพิ่นร่วมบุญอยู่ตลอดเวลา มีโอกาสเพิ่นก็สิทำบุญอยู่ตลอดเวลานะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ FC ที่โอนมาลัยน้ำใจให้กับอีหล่ากะเหมือนกับได้ร่วมบุญนำกันนะครับ ได้ทำบุญกับเพิ่นนะครับ
ตะปูเสียบเราหรืออะไร
แหม เลขฐานพระมาอีหลีครับพี่น้อง มาเต็มๆ เลยเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ เป็นเรื่องที่บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่ามันมาอยู่ตลอดแหม มาอยู่ตลอด มาแบบเฮา บางคนเพิ่นก็ถืกกับน้องทุกงวดนะครับพี่น้อง บางคนเพิ่นถืกเลขกับน้องทุกงวดเลยเด้ ถือว่าเพิ่นกะได้เบิ่งคลิปอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง ได้เบิ่งคลิปอยู่ตลอดกะสิมีโชคอยู่ตลอดนะครับ นะ โชคไผหมานมันครับ ดีใจกับผู้ที่ถืกนะครับเนาะ สำหรับผู้บ่ถืกก็เอาใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ